สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะมาบอกทุกท่านนะ เวลาเราไปถึงหน้างานแล้วอ่ะ เราพยายามอย่าใช้สัญญาณช่องเดิมนะ ให้กด ตัวนี้นะ ค้างไว้นะ ให้ไมค์มันหาสัญญาณอัตโนมัติใหม่ให้ มันจะได้หาสัญญาณที่ดีกว่าเดิม เรากดค้างไว้นะปึ๊บ มันก็จะวิ่งหาให้เราแล้วทีนี้เห็นไหม แล้วมันก็จะหยุดเองแหละถ้ามันเจอช่องที่แบบว่าสัญญาณดีที่สุดอ่ะทีนี้มันเจอแล้วนะ เราก็หยิบตัวไมค์ขึ้นมา แล้วเราก็ไปซิงก์กับตรงนี้นะ นี่นะ ปุ่มนี้นะที่มันมีเลเซอร์จ่ออยู่อะ แต่ว่ากดเข้าไปแล้วเราก็ไมค์ไปจ่อนะปุ๊บมันขึ้นสีเขียวแล้ว อันนี้เชื่อมต่อกันแล้ว ทดสอบ 1 2 3 4 5 ก็ประมาณก็ถ้าเราได้สัญญาณแล้วนะ ก็ มาตั้งค่าเอานะครับ ตรงนี้นะครับ ตั้งค่าสัญญาณเสร็จเราเปิดความดังไว้ที่ 28 dB นะตอนเนี้ย อันนี้คือเสียงที่ไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยนะครับ เป็นเสียงเดิมๆของไมค์นะ เดี๋ยวดูนะ ถ้าผมแต่งจะเป็นยังไงนะ ผมจะใส่เอฟเฟกต์ไว้นะ ตรงช่อง ไมค์1นะ สวัสดีครับ ทดสอบนี่เสียงแบบเราใส่เอฟเฟกต์นะ ใส่เยอะไปก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็ใส่ให้มันพอดีกับงานอ่ะ ประมาณเนี้ยครับ ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรมากเลยนะครับไมค์ตัวเนี้ยเพราะว่าโดยรวมเนี่ยเสียงมันหนาแล้วมันก็มีใสปลายๆอยู่แล้วนะครับ ด้วยเรื่องของคุณภาพนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับผม ทดสอบ 1 2 3 4 5 ชุดนี้ก็ 4,590 บาทจัดส่งฟรีนะครับ สวัสดีครับ